พี่ปิงเฟยมาเล่นกับหนูหน่อย พี่ไลฟ์สดอยู่ เล่นกับหนูหน่อยได้ไหม เล่นกับหนูด้วยใช่ค่ะ มาเล่นกับหนูด้วยนะ ไม่งั้นหนูพี่แม็กนะ ปิงเฟย มานั่งนั่งนั่งเล่นนั่ง อยากเล่นด้วย โอ้ย เสื้อผ้าแม่เยอะ แม่มีไลฟ์สดก็สนุกดีนะ ปิงเฟยหิวอะไรไหมลูก หิวค่ะแม่ หิวเลยค่ะคุณแม่ อยากกินอะไรเหรอลูก สุกี้ค่ะคุณแม่ สุกี้ เดี๋ยวแม่ทำให้ สุกี้ทำยังไง สุกี้กับ พาสต้า ผัก มัน เนื้อเอาด้วยหยิบเนื้อให้ลูกหน่อยสิ จะกินเหรอลูก หนูอยากกิน มันกินข้าว อร่อยมาก แล้วก็เอาพีชไปกิน พอหรือยังลูก อิ่มแล้วค่ะคุณแม่ พี่ อิ่มแล้วเหรอลูกปะ จะนอนเหรอลูก หมดแล้วหมดแล้ว อืม
ฟ้ากลับบ้าน
อืม
กลับบ้านแล้ว
แอบหิวกลางดึก
กลับบ้านกลับบ้าน
หิวกลางดึกแน่
กลับบ้านกลับบ้าน
อุ้ยเล เอาไปกินในห้องดีกว่า
ไหนละอุ้งอุ้งเนี่ยเอามาไหมอุ้งอุ้งมาเป็นเอาไปไว้ไหน
หลับแล้ว เฮ้ย
ทำอุ้งอุ้งหายแล้วเนี่ย
เปิดไฟดีกว่าไลฟ์สด
ไปเอาอุ้งมา คุณเห็นอุ้งอุ้งน้องไหม ไอ้นี่มันไปทำอุ้งอุ้งหายกันไหนวะ
อุ้ย ไลฟ์สด
สายฟ้าอุ้งอุ้งอยู่ไหน
พี่ไลฟ์สดเหรอ
ฮะ
พี่ปิง
มันเอามาจะดูสิ ฉันเห็นมันถือมาอยู่
เปิดอย่ามาไลฟ์สดแถวนี้ได้ไหม
ถ้าบ้านก็ไม่เห็นนี่
ทำไม หนูรำคาญเสียงพี่ไลฟ์สด อืม ฮัลโหล
ถามมันว่ามันไปไหวไหน
หนูรำคาญ
ไปเอาอุ้งมาอยู่ในห้องนั่นแหละ รถ
หนูรำคาญ
อุ้งไปไหนหลังบ้านหรือเปล่า ที่ศาลาไหม
อุ๊ยลูกเป็นไรเหรอ
เอามาจะดูสิเออลูกไปไหนลูก
ไหนก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
เห็นไหม
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูหน่อยสิลูก
เห็นไหมนี่ละมันเป็นยาเนี่ย
เปิดประตู
ถามแต่ใช้น้ำแต่มันบอกว่า
เปิดประตูหน่อยลูก ปิงเป้ยเปิดประตูหน่อยได้ไหมลูก
เอ้า
แม่เปิดลูกกุญแจ
เอาหน้าต่างนี่แล้ว
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวแม่เปิดประตูให้อะ เป้ยอยู่ในไหนเหรอ เปิดประตูหน่อยลูก
ไปฝันยังไง
ใจลูกไม่ส่งเสียงพูดแน่นอน
ฮะ มันบอกฉันว่าคืนนี่แล้ว1 2 3
ลูกไม่ส่งเสียง
เลยสื่อหาที่คุณหาที่
ลูกไม่ยอมส่งเสียงตื่นด้วย
สองตัวแล้วก็2 3เนี่ยกันเอา
เฮ้ยเป็นไรเหรอลูก
มันสื่อเหล็กมาบ้าค่ะ
น้องลิต้าแกล้งหนู ไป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 นะ แล้วนอนกับแม่ให้ลิต้านอนคนเดียว ลิต้าไม่ไปนอนคนเดียวเลย ดื้อสุดๆเด็กแสบ
ไม่เอาไม่ได้แดงเลยจิ
มันก็แดง
แดงเลย
มันก็แดง20 อ่ะ
เอ๊ะเดินมาแค่ มาเลยนั่งเนี่ย
ปะปะปะนอนนอนลูกนอน
นั่งเอาเราติดกัน
แม่
แล้วก็เอสแดง20 บาท
ตอน50 บาท
นอน แบงค์อะไร
เรียนจบยังไง
ยัง
จบแล้ว แบ่งงานทำเนี่ย